สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัด ศรีสมบูรณ์รัตนารามนะคะ เรามาทำอะไร เรามาทำอะไรพี่หมอน
เราพาแม่หน่อยกับน้องอิงมาร่วมพิธี เขาเอิ้นว่าอหย่างอันเททองรอพระน่ะแหม
หล่อพระ เสมือนจริง
เออ แต่ว่าอัน ก็ให้มาร่วม เขาเรียกอะไรจุด
จุดธูป
ธูปจุดธูปเทียน
จุดธูปเทียนแล้วก็ น่าจะร่วมหล่อด้วยหรือเปล่า
วันนี้เป็นรอ เป็นเป็นพิธีเททองรอพระนะคะ
แม่บีแม่บีเริ่มแม่บีเริ่มอินเราแล้วว่าเราไปทำอะไรมาว่าเราใส่ขึ้น
บ่
อืม
พี่น้องพวกบุญบาปเด้ปีนึงยังใส่แม่สุดแบบ สุดใส่บุญแม่ อืม นะ โอ้ยสุดหาวันแหมันบนป่า
สุดเผ็ดสุดหยังสุดลับบ่ได้ใส่เลย
บ่อยบ่ ใส่
เดี๋ยวรอติดตามดูนะคะว่า
ซุมื้อบ่กล้าใส่ ใส่เข้าไปมันคือไก่ง่วง
น้องมาทำอะไรในวันนี้นะคะ
อ่า
ไม่ตัวเองแต่งตัวดูดีไง ดู
ตอน
ดูน้องไป
ไม่ ตอนแรกนะ ตอนแรกนะพี่คิดว่าจะใส่ขาสั้นเหมือนกันนะเออว่าไปวัด เปลี่ยนดีกว่า
สมัยตะกี้เพิ่นก็บ่มีกางเกงขายาวดอก
เออเขายังนุ่งฝิ่นนุ่งสลงไปเนาะ
ใจที่บริสุทธิ์
คุณนะ
แต่ว่าก็อย่าใส่สุดโป๊
สำรวมสำรวมในสถานที่
ไม่ไม่สับ เนี่ยไม่สับ อันนี้หลวงพ่อโชคดีนะคะ
อันนี้คือหลวงพ่อโชคดี
ใส่สุดคู่ด้วยล่ะ
ใช่เหรอ
มันตะเวนเลยแมันบอก
เราจับแล้วแหละแต่เราก็ เวียงทิ้งไป
ใช้ก่อนมันขึ้นเป็นสาม
เป็นอยู่เอ่อโนนอะไรครับ อะไรสุรินทร์ อาจารย์ เลยไปขึ้นไปดีกาเป็น เจ้าวาด วัดที่ใหญ่ ศึกษา ว่าเป็นเคยจ้าง อีสานตลอด
หลวงพ่อก็ทำ
ได้ไหม บอกน้อง ตอนนี้
พี่หมอนบอกน้อง
อาจารย์เรียกน้อง
ให้ให้ไปรอที่กุฏิเลย
โอเค
เขาหายไปถ่ายอยู่ในกุฏิ คนบ่ค่อยหลายดอก
เดี๋ยวน้องรัดผมแป๊บนึง ใช่ไม่มีคน
คนไม่ค่อยเยอะ
มีเป็นพิธีภายใน
ใช่มันเป็นวิธีภายใน คนไม่ค่อยเยอะ
มีแต่ผู้ใหญ่
แต่ว่า กลับมาบ้านมาอยู่ศรีเกษหลายมื้อก็รู้สึกว่าเจ้าของแหล่เดะ
แมนศรีสะเกษนะเฮ็ดให้เฮาแหละ
อีหลี เฮ็ดให้
เป็นหยัง
<laughs>
ก็ให้เขากินเนี่ยนะ
ฮะ
ก็ให้หนูกิน
เอาเอามาให้ฉันกินจะสั่ง
บัว
เดี๋ยวสิรับ
อุ้ย
บัว
บอบอตะวันได้คีบเดี๋ยวมันเอซีโฮ
เอาไปรอในกุฏิ
เพราะว่าเรื่องที่แล้วมาเรียนแล้วครับ
ขาวดำ
โอ้ย
จากขาวขาวดำเบิร์ด
ก็ยังมาจากเขาขาวในดำหมดเลยเดี๋ยวนี้ยาวัน
อย่ามาใกล้ศรีสะเกษนะดำเบิร์ดนั่นแหละ
เพิ่นขาว
ลงหล
เบิ่งเบิ่งเพิ่นขาวกว่าเฮาเลย
อย่ามาใกล้ อย่ามาใกล้เขา
เห็นแล้วแม่
มาให้เล่นน้ำดอก
เขาสิไปเปลี่ยนเอาแบบ
เช่นละบานะเช่นละบา
บาทหนึ่ง เอาอยู่ใส่มาสี่
หอน แม่หน่อยของนะ
ไม่น้อยเพิ่นเอื้อนเลยค่ะ
เอ้ยมันนี่แค่แน่แดดบ่แห้ง เล่นอยู่บ้านหัวดอนจ้า บ้านหัวดอนอ่าตำบลอหย่างนะผือฮีบ่
เออผม
อำเภอมหาชนะชัย
ผมไล่สดอันกับพี่ปอยฝ่ายคนคิดว่าบ่แม่นบ้านนี้เด้อว่าสั่นยิงแฟนคลับบ่แม่นครับเพิ่นมาทำบุญครับผม เพิ่นมาทำบุญกับพระอาจารย์ สวัสดีครับ
ไปลูก
มาทำบุญซื้อมาได้
เออเลิศ แม่หน่อยดับเครื่อง แม่หน่อยดับเครื่องรถเด้อ เลิศ
ประตูปิดบ่แน่นหรอก
ฟังไง ประตูไง
วันนี้นะครับ
ประตูไง
กิจกรรมในภาคบ่ายที่จะมีการเททองหล่อแล้วนะครับ เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปก็จะมีการบวช พราหมณ์มีวิธีการที่สำคัญก็คือการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบุญญาบารมีปีนี้ใครเป็นปีชงบ้างนะครับใครเป็นปีชงลองนับปีชงก็เนาะนะครับนับ เขาเรียกว่านับปีหกหกนะฮะ หรือว่าไปชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสง ปีนี้นะฮะตกปีเถาะนะครับชวดฉลูขานเถาะมะโรง
ชวดฉลูค่ะตอนไหน
มะโรงนะมะเสงปีมะเมก็ออกจาก
ฉันแปลว่าฉันก็ชงสิฉันมาลง
จอนะครับใครเกิดปีจอนะครับก็ถือว่าชง
กระชวด ก็ปีแรกเลยแหละของข่อย
โดยตรงนะครับนอกจากนี้ก็ยังมี
เอาแปลว่าเราก็ชงสินี่เราก็มาลง
ชงสามสิบเปอร์เซ็นต์ชงหกสิบเปอร์เซ็นต์
บ่เพิ่นเพิ่นเพิ่นท่องปีคือเพิ่น
ก็เรียกว่าได้รับ
เหรอ
บ่ได้ว่า
ผลกระทบกันเพราะเราอาศัยอยู่บนโลกใบเดียวกันเพราะฉะนั้นถือโอกาสดีเรื่องมงคลนะครับที่เรามาครั้งนี้ก็จะได้สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมสิริมงคลบารมีนะครับแก้ปีชงปีใดที่ไม่ดีนะครับเคราะห์ดีให้เคลื่อนเคราะห์เดือนให้ผ่านเคราะห์วันให้หายนะครับกลับไปด้วยพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะครับเพื่อจะได้มีพลังในชีวิตในการที่จะดำเนินเดินไปในการใช้ชีวิต
ว่าปี
มีแฮง
เป็นสิริเป็นมงคลนะครับเป็นความสมบูรณ์พูนผลการมาที่วัดนะครับที่เกี่ยววัดศรีสมบูรณ์รัตนาราม
เย็นแฮง
นี่ ครับนี่
เป็นเงินทองนะครับศรีสมบูรณ์
ตัวแท้ หลวงปู่บอกว่าเห็นแต่ในโทรทัศน์
เงินทองเงินทองก็คือวิธีการนะที่เราจะได้ใช้กำลังในชีวิตในการแสวงหาทรัพย์สินเงินทองทองในชีวิต
ครับ ครับ
ทางจิตทางใจของเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็มาสั่งสมบุญบารมีร่วมกันนะครับ
ครับ เดี๋ยวที่ได้ส่วนไปเบิ่งบักยังก่อนจระเข้อยู่วัด แบบลุงแขก กูเรียกแขกเลย
เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตนะครับบอกกล่าวประชาสัมพันธ์นะครับในช่วงเวลานี้